ครับผมถึงหมายแล้วครับ เป็นบึงเล็กๆนะครับ แต่ยาวไปถึงป่ากกฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวลองตีดูกันนะครับ ว่าปลาออกมาอยู่ข้างนอกหรือเปล่า โดนครับ โดนครับ ล้างไว้ครับ มีไซส์ครับใหญ่ด้วย กัดอยู่ในป่ากกนะ ใหญ่ด้วยครับโอ้โห หัวนี้เกือบโลครับผมกัดเข้าเต็มปากเต็มคำเลย เรียบร้อยครับผม เจ็ดแปดขีดได้ครับตัวนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ ขอบคุณครับ